อนุทินก็พยายามจะใช้หลักการไทย first <laughs> ไทยต้องมาก่อน แต่ไม่เข้าใจเชิงภูมิรัฐศาสตร์ยุทธศาสตร์ของโลก การจะเข้ามาเป็นผู้บริหารของ ประเทศไทยต้องเข้าใจหลักเขาเรียกว่า ยุทธศาสตร์โลกก่อนนะฮะและต้องเข้าใจหลักยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า globalization หรือโลกาภิวัตน์คือการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ แน่นอนฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศและการต่างประเทศรอบนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของสหรัฐอเมริกา ที่ปรากฏว่าระงับเรื่องของการค้านะครับโดยเฉพาะเรื่องของภาษีเป็นการชั่วคราว
อาจช่วยไทยได้บ้าง ทรัมป์ลดรีดภาษีโลกสินค้าอาหาร 200 รายการ หลังราคาพุ่งกระทบผู้บริโภคสหรัฐ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวันศุกร์ลดเพดานมาตรการรีดภาษีสินค้าอาหารมากกว่า 200 รายการ ในนั้นรวมถึงวัตถุดิบต่างๆ อย่างเช่น กาแฟ เนื้อวัว กล้วย และน้ำส้มคั้น ท่ามกลางความเดือดดาลมากขึ้นเรื่อยๆ ของพวกผู้บริโภคสหรัฐ ต่อราคาของชำที่ดีดตัวสูงขึ้น ข้อยกเว้นใหม่นี้ซึ่งมีผลย้อนหลังกลับไปถึงช่วงเที่ยงคืนของวันพฤหัสบดี ถือเป็นการกลับลำครั้งใหญ่ของทรัมป์ผู้ซึ่งยืนกรานมาช้านานว่า มาตรการรีดภาษีสินค้านำเข้าอย่างครอบคลุม ที่เขากำหนดเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมานั้น จะไม่โหมกระพือเงินเฟ้อ อาจมีหลาย ๆ เคสที่มันทำให้ราคาสูงขึ้น ทรัมป์กล่าวถึงมาตรการรีดภาษีของเขา เมื่อถูกถามถึงความเคลื่อนไหวดังกล่าวบนเที่ยวบิน Air Force One ในช่วงค่ำวันศุกร์ แต่เขายืนยันว่าในภาพรวมสหรัฐแทบไม่เผชิญกับเงินเฟ้อ
ทีมนักบินอวกาศจีนกลับถึงโลกแล้ว หลังติดอยู่ในวงโคจรหลายวัน เพราะยานที่จะใช้เดินทางถูกเศษซากในอวกาศชนเป็นรู นักบินอวกาศชาวจีน 3 คน เดินทางจากสถานีอวกาศของแดนมังกร กลับมายังพื้นโลกได้แล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน หลังจากล่าช้าไปกว่า 1 สัปดาห์ เนื่องจากยานแคปซูลที่พวกเขาวางแผนจะใช้เดินทางกลับ ได้รับความเสียหาย โดยน่าจะเกิดจากถูกเศษซากในอวกาศชนกระแทก ดังนั้นพวกเขาจึงเดินทางกลับโลกล่าช้าไป 9 วัน รวมระยะเวลาที่พวกเขาอยู่ในอวกาศคือ 204 วัน ซึ่งกลายเป็นสถิติยาวนานที่สุดสำหรับนักบินอวกาศที่ประจำการอยู่ในสถานีอวกาศของจีน ไทยซวยไป สื่อนอกชี้ทรัมป์เปลี่ยนท่าที โอบอุ้มกัมพูชา เป้าหมายงัดข้อ แย่งชิงอิทธิพลจีน นิกเกอิเอเชียรายงานในวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน ดูเหมือนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ ได้เปลี่ยนท่าทีที่มีต่อกัมพูชา เวลานี้ดูเหมือนว่ามีความตั้งใจร่วมมือกับฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีเขมรและรัฐบาลของเขา ในเป้าหมายถ่วงดุลอิทธิพลจีน หลังจากได้กลับลำท่าทีแข็งกร้าวกำหนดเพดานภาษีเล่นงานพนมเปญถึง 49% เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา รายงานข่าวของนิกเกอิเอเชียอ้างคำกล่าวของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐรายหนึ่ง ระบุว่า อเมริกากำลังหาทางทำงานร่วมกับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตและคณะรัฐบาลของเขาในการส่งเสริมวิสัยทัศน์ร่วมของเราเพื่อเสรีภาพความรุ่งเรือง ความมั่นคงและความยืดหยุ่นในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก เรามุ่งมั่นร่วมมือกับรัฐบาลฮุนมาเน็ตส่งเสริมบรรยากาศการลงทุนและสถานะในเวทีนานาชาติของกัมพูชา ในนั้นรวมถึงปราบปรามอย่างกว้างขวางสแกมออนไลน์ที่เล็งเป้าเล่นงานพลเมืองอเมริกัน ยุติการดำเนินคดีที่มีแรงจูงใจทางการเมือง และเปิดทางให้สื่อมวลชนอิสระปฏิบัติงานโดยปราศจากการแทรกแซงใดๆ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐบอกกับนิกเกอิเอเชีย
เอเชียระอุ จีนเตือนสัญญาณอันตราย หลังญี่ปุ่นสอดทิ้งหลักการไม่ครอบครองไม่อนุญาตอาวุธนิวเคลียร์ ญี่ปุ่นกำลังพิจารณาแก้ไขหลัก3ประการที่ไม่ใช่นิวเคลียร์ ซึ่งยึดถือมาช้านาน ตามรายงานของสำนักข่าวเกียวโดนิวส์เมื่อวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน พัฒนาการที่เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากกระทรวงการต่างประเทศจีนอย่างดุเดือด พร้อมส่งเสียงเตือนว่า มันเป็นสัญญาณอันตรายที่ส่งถึงประชาคมนานาชาติ ตามรายงานของสำนักข่าวเกียวโดนิวส์อ้างอิงแหล่งข่าวรัฐบาลหลายคนระบุว่า นายกรัฐมนตรีหญิงซานาเอะทาคาอิจิของญี่ปุ่นกำลังสำรวจความเป็นไปได้ของการแก้ไขต่างๆ ส่วนหนึ่งในแผนยกเครื่องยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติของญี่ปุ่น มีข่าวว่าการปรับแก้ครั้งนี้มีแรงขับเคลื่อนจากความกังวลว่า หลักการไม่ครอบครองไม่ผลิตและไม่อนุญาตให้มีการนำอาวุธนิวเคลียร์เข้ามาในดินแดนญี่ปุ่น อาจบ่อนทำลายประสิทธิภาพการป้องปรามทางนิวเคลียร์ของสหรัฐ ถ้าข้อเสนอนี้ได้รับความเห็นชอบ การปรับแก้ดังกล่าวจะเป็นตัวแทนการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลักการและนโยบายความมั่นคงในยุคหลังสงครามของญี่ปุ่น ขณะที่สำนักข่าวเกียวโดนิวส์เน้นว่า ญี่ปุ่นไม่ได้แค่อยู่ในฐานะเหยื่อระเบิดปรมาณูในยุคสงคราม แต่ยังเป็นผู้สนับสนุนมาช้านานต่อโลกที่ปราศจากนิวเคลียร์ ดังนั้นการล่าถอยจากจุดยืนนี้อาจโหมกระพือไฟย้อนสอนจากภายในประเทศ
ปะทะเดือดม็อบเจนเซตประท้วงผู้นำเม็กซิโกบาดเจ็บกว่า 120 ราย
ทางการท้องถิ่นเปิดเผยว่ามีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย 120 คน ส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากเหตุการณ์ที่ประชาชนหลายพันคน เดินขบวนประท้วงรัฐบาลของประธานาธิบดี คลอเดียเชนบามในกรุงเม็กซิโกซิตี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา การเดินขบวนต่อต้านความรุนแรงจากยาเสพติดและนโยบายความมั่นคงของประธานาธิบดีเชนบามครั้งนี้ ถูกจัดตั้งขึ้นบนโซเชียลมีเดีย โดยตัวแทนของกลุ่ม Gen Z แม้จะพบว่ามีผู้ประท้วงหลากหลายวัยเข้าร่วมก็ตาม ประธานาธิบดีเชนบามซึ่งเข้ารับตำแหน่งตั้งแต่เดือนตุลาคม 2024 ยังคงมีคะแนนนิยมสูงกว่า 70% ในปีแรกของการทำงาน แต่ก็ต้องเผชิญกับเสียงวิจารณ์ต่อนโยบายความมั่นคงของเธอ สืบเนื่องจากคดีฆาตกรรมบุคคลสำคัญหลายคดี นายพาโบ วัสเคส ผู้อำนวยการฝ่ายความมั่นคงประจำกลุ่มเม็กซิโกซิตี้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า การระดมพลครั้งนี้ดำเนินไปอย่างสงบเป็นเวลาหลายชั่วโมง จนกระทั่งมีกลุ่มบุคคลสวมหน้ากากเริ่มก่อเหตุรุนแรง ระเบิดสนั่นสถานีตำรวจในแคว้นแคชเมียร์อินเดีย ดับ 9 ศพบาดเจ็บ 27 คน มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 9 ศพ และบาดเจ็บ 27 คน จากเหตุระเบิดของวัตถุระเบิดที่ยึดมาได้ ภายในสถานีตำรวจในแคว้นแคชเมียร์ของอินเดีย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เพียงไม่กี่วัน หลังเกิดเหตุคาร์บอมฆ่าชีวิต 8 ศพในกรุงนิวเดลี นายนาลินประภาสผู้บัญชาการตำรวจประจำเขตปกครองแคว้นจัมมูและแคชเมียร์ที่ภายใต้การบริหารของรัฐบาลกลางอินเดีย เปิดเผยว่าเหตุระเบิดที่สถานีตำรวจเนากัมนั้น ผู้เสียชีวิตประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่รัฐบาล และเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งกำลังทำการตรวจสอบวัตถุระเบิดอยู่ นายประบาทระบุว่าขณะเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กำลังทำการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์และเคมีของวัตถุระเบิดที่ยึดคืนมาได้ก่อนหน้านี้ และกล่าวว่าการระเบิดโดยอุบัติเหตุได้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันศุกร์ 14 พฤศจิกายน พร้อมชี้แจงว่าไม่มีการบ่งชี้ถึงการมีส่วนร่วมของกลุ่มติดอาวุธในเหตุการณ์ครั้งนี้ การคาดการณ์อื่นใดเกี่ยวกับสาเหตุของเหตุการณ์นี้ถือเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น เขากล่าว
ในเชิงปรากฏการณ์สิ่งที่เราเห็นก็คือทางสหรัฐอเมริกา นะครับระงับ นะครับการเจรจาทางการค้า เป็นการชั่วคราวกับประเทศไทย นะครับซึ่งฝ่ายไทยก็ตอบโต้บอกว่ารู้สึกเสียใจนะผิดหวังกับผู้แทนทางการค้าของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาที่มีการระงับข้อตกลงดังกล่าว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่อนุทินชาญวีรกูลได้โพสต์ข้อความขณะที่อยู่ในประเทศจีน นะครับบอกว่าต้องให้เขมรมาทำการขอโทษประเทศไทยก่อน นะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับ ทั้งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และพูดคุยกับทางอันวาอิบราฮิมนะครับ ประธานอาเซียนซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศมาเลเซียนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทรัมป์นะฮะก็ได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่าสงครามยุติแล้วทุกอย่างจะเจรจากันไปด้วยดีแต่อนุทินโพสต์ปุ๊บทุกอย่างกลับตาลปัตรสหรัฐอเมริกาเล่นงานประเทศไทยทันที
วันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 18:23 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาศาลาประชาชน ส่งร่วมงานถวายพระกยาหารค่ำอย่างเป็นทางการ ซึ่งรัฐบาลจีน โดยนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน จัดถวายในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ 13-17 พฤศจิกายน 2568 โดยมีนายซุนเหวยตง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ มหาศาลาประชาชนก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2502 เพื่อฉลองวาระครบ 10 ปี การสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นสถานที่ที่ผู้นำจีนใช้ในการต้อนรับ จัดประชุมหารือ และเลี้ยงรับรองพระประมุข หัวหน้ารัฐบาล และผู้แทนระดับสูงจากต่างประเทศ เมื่อมีการเสด็จพระราชดำเนิน หรือเดินทางเยือน สาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ วันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 10:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอนุสาวรีย์วีรชนจัตุรัสเทียนอันเหมิน โดยมีนายซุนเหวยตง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน นายเหวินเซียน รองนายกเทศมนตรีกรุงปักกิ่งพลตรีเหลียงเฟิง รองผู้บัญชาการกองทหารรักษาการกรุงปักกิ่ง รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จโอกาสนี้ประทับยืนหน้าพวงมาลาเพื่อทรงรับการถวายความเคารพจากนายทหารจีนผู้เชิญพวงมาลา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินขึ้นไปยังฐานอนุสาวรีย์วีรชน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงคำนับและประทับยืนสงบนิ่งไว้อาลัยแก่วีรชน ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสำหรับพระประมุข หัวหน้ารัฐบาล และคณะผู้แทนต่างประเทศระดับสูงที่เสด็จพระราชดำเนินหรือเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ อนุสาวรีย์วีรชนเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีน ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจัตุรัสเทียนอันเหมิน ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2501 เพื่ออุทิศแด่วีรชนที่สละชีวิตในการต่อสู้เพื่อชาติในหลายเหตุการณ์ที่สำคัญของจีน ด้านหน้าจารึกข้อความภาษาจีน เหรินหมินอิงสงหยงฉุยปู้ซิว สลักจากลายมือของนายเหมาเจ๋อตง อดีตประธานพรรคคอมมิวนิสต์จีน และผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน มีความหมายถึงเกียรติยศชั่วนิรันดร์จงมีแด่วีรชน ด้านหลังมีจารึกข้อความสดุดีวีรชนที่สลักจากลายมือของนายโจวเอินไหล อดีตนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีน เวลา 11:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดหลิงกวง วัดเก่าแก่ในกรุงปักกิ่ง อายุกว่า 1,000 ปี ตลอดสองข้างทางมีพุทธศาสนิกชนชาวจีน รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ วงดนตรีพื้นบ้านบรรเลงเพลงจีน เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงมีพระมหาคณาจารย์หยวนเจ๋ประธานพุทธสมาคมจีน เทียบเท่าสมเด็จพระสังฆราชของไทยพระอาจารย์ฉางจ้าง เจ้าอาวาสวัดหลิงกวงรอรับเสด็จ พร้อมด้วยบุคคลสำคัญและพุทธศาสนิกชนชาวจีน ในการนี้เสด็จพระราชดำเนินไปยังวิหารหยวนทง ทรงพระดำเนินเวียนขวาไปทรงสักการะพระพุทธรูป พระศากยมุนี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายต้นไม้ทอง ต้นไม้เงิน และดอกไม้ธูปเทียนแพบนโต๊ะหน้าแท่นบูชา พระพุทธรูปพระศากยมุนี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธรูปพระศากยมุนีซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่เนื้อโลหะลงรักปิดทองพุทธศิลป์ไทยยุคสุโขทัยซึ่งสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ประทานมาประดิษฐานที่วัดหลิงกวงตั้งแต่ปี 2533 ปัจจุบันเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนชาวจีนและชาวต่างประเทศที่เดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วณวัดหลิงกวง ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังวิหารชั้นล่างขององค์พระมหาเจดีย์ทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้วขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีเพียง2องค์บนโลกมนุษย์องค์ที่1ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระเขี้ยวแก้วกลางเมืองแคนดี้สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาและองค์ที่2ประดิษฐานอยู่ณวัดหลิงกวงแห่งนี้ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทองและดอกไม้ธูปเทียนแพที่โต๊ะหน้าแท่นบูชาหน้าสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูป3องค์คือพระทีปังกรพุทธเจ้าพระศรีสักยมุนีพุทธเจ้าและพระเมตไตรยพุทธเจ้า จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุบรรพชิตจีนเจริญพระพุทธมนต์ ในการนี้ประธานพุทธสมาคมจีนถวายพระพุทธรูปพระไภสัชยคุรุไวทูรยประภาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าอาวาสวัดหลิงกวงถวายประติมากรรมอเวโลกิเตศวรโพธิสัตว์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นทรงพระดำเนินเวียนขวารอบฐานองค์พระมหาเจดีย์ทอดพระเนตรภาพจำหลักไม้แสดงพุทธประวัติและพระอรหันต์500พระองค์โดยเจ้าอาวาสวัดหลิงกวงนำเสด็จพร้อมถวายคำบรรยาย สำหรับพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้วที่วัดหลิงกวงรัฐบาลไทยเคยอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่ประเทศไทย2ครั้งเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นการแสดงถึงความจริงใจและมิตรภาพที่แน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศ โดยครั้งแรกในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา 75 พรรษา 5 ธันวาคม 2555 ประดิษฐานณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม และครั้งที่2ประดิษฐานณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและในโอกาสฉลองครบ 50 ปีความสัมพันธ์ไทยจีนซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2567 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ไทย มีความผิดหวังนะครับ ใน ท่าที จากผู้แทนการค้าสหรัฐ โดยไทยได้ยืนยันมาโดยตลอดว่าประเด็นเรื่องความมั่นคงและความปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็น ที่เป็นประเด็นทวิภาคีระหว่างไทยกับกัมพูชา ต้องพิจารณาแยกออกจากประเด็นการค้า ซึ่งก็เป็นประเด็นทวิภาคีที่เป็นผลประโยชน์ร่วมระหว่างไทยกับสหรัฐ ไทยยังคง ยินดีและตระหนักในบทบาทที่สร้างสรรค์ของสหรัฐนะครับ ในการสนับสนุนให้ไทยและกัมพูชาลดระดับความตึงเครียดระหว่างกัน เพื่อนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืน ตามที่ปรากฏในการหารือระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินกับประธานาธิบดีทรัมป์โดยไทยจะเดินหน้าบนผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นสำคัญที่มุ่งสู่สันติภาพ
ก็ทางฝ่ายเพื่อไทยนะครับที่ไปเจรจาทางการค้ากับทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับเรื่องของสงครามภาษีการเจรจาที่ผ่านมาในฝั่งเพื่อไทยเนี่ย ก็อย่างที่ผมเรียนเนี่ยเป็นศูนย์เป็นไปไม่ได้นะครับก็เหลือ 19% ตอนนี้ระงับการเจรจาเป็นการชั่วคราว สิ่งที่เกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประเด็น ที่ทำให้ทรัมป์ไม่พอใจเพราะอนุทินชาญวีรกูลได้ขอให้ทางเขมรต้องมาขอโทษ นะครับแล้วก็มีการเจรจาเรื่องสงครามทางการค้า ต่ออนุทินซึ่งที่ผ่านมาอนุทินก็มีการเจรจากับทรัมป์ในขณะที่มีการเจรจา กับทางฝั่งของเขมรนะครับในขณะที่มีการเดินทางไปประเทศมาเลเซียเพื่อลงนามข้อตกลงยุตินะฮะหรือข้อตกลงสันติภาพนะครับสาเหตุหลักๆที่เกิดขึ้นเหตุการณ์แบบนี้ก็เพราะอนุทินเนี่ยผมเรียนตลอดนะเขาเป็นผู้รับเหมานะฮะเขาเป็นผู้รับเหมามาทั้งชีวิต แล้วก็ได้เป็นนักการเมืองเพราะเป็นผู้รับเหมานะครับการเป็นผู้รับเหมาเสร็จเขาจึงไม่เชี่ยวชาญ ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงทั้งนอกประเทศทั้งในประเทศ นะครับพอได้เข้ามาเป็นผู้บริหารนะครับระดับผู้จัดการประเทศคือนายกรัฐมนตรีเนี่ย พอเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ นะอย่างที่เห็นนะโดนสหรัฐอเมริกากลับมานับหนึ่งใหม่นะครับในการเจรจาทางการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับไทย ประกอบกับ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ซึ่งผมเรียนไว้แล้ว นะครับว่า 15 พฤศจิกาเป็นต้นไปนะฮะอนุทินเนี่ยลำบากเห็นไหมเริ่ม 15 ปุ๊บอนุทินเอาเลยโดนสหรัฐอเมริกา sanction ทันทีเลย นะครับสถานการณ์แบบนี้จะเป็นยังไงต่อไป นะครับสหรัฐอเมริกาก็บีบดินะอนุทินเขา ไม่ยอมที่จะจบนะในส่วนของคนไทย นะฮะบอกว่าอนุทินบางส่วนก็บอกอนุทินทำดีแล้ว สุดท้ายในส่วนของ พรรคส้มพรรคประชาชนก็บอกว่าจะต้องไปเจรจากับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาคนก็ด่ายับเลยทีเดียว วันนี้สหรัฐอเมริกาเดินเกมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเรียกว่าทฤษฎี game theory หรือกลยุทธ์การต่อรอง บีบยกระดับให้เกิดการเจรจาเกิดขึ้น ต้องเข้าสู่กระบวนการสันติภาพ นะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาต้องได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับของฟรีไม่มีในโลกผมเรียนมาเสมอนะครับเมื่อไรก็ตามมีคนกลางเข้ามาทำการเจรจา เมื่อนั้นเกิดความวุ่นวายความอ่อนหัดของอนุทินชาญวีรกูลเรื่องของการต่างประเทศแทนที่ว่าขัดแย้งระหว่างไทยเขมรดันไปลากคนกลางมานะครับพอลากคนกลางมาก็เป็นอย่างที่เห็นนะ คนกลางมาเมื่อไหร่เจรจาเมื่อไหร่เสียแร่ rare earth ต้องไปซื้อน้ำมันเขานะครับแล้วก็ต้องไปซื้อเครื่องบินเขาอีก80ลำเห็นไหม และสหรัฐก็ไม่ใช่เอาเฉพาะไทยฮะไปเอาทางฝั่งเอาเรียกเขมรด้วยนะฮะไปเอาทางฝั่งของมาเลเซียด้วยเรียกอะไรเรียกค่าตง เนี่ยในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองก็เรียกค่าตงบ่อนการพนันก็เรียกว่าค่าตง ไปเจรจาที่ไหนวางหลักเล่นงานเขาหมด ที่ไหนสหรัฐเข้าไป ต้องได้ประโยชน์เท่านั้นตามหลักที่เขาเรียกว่า American First หรือ American ต้องมาก่อน อนุทินก็พยายามจะใช้หลักการไทย first ไทยต้องมาก่อน แต่ไม่เข้าใจเชิงภูมิรัฐศาสตร์ยุทธศาสตร์ของโลก การจะเข้ามาเป็นบริหารผู้บริหารของ ประเทศไทยต้องเข้าใจหลักเขาเรียกว่า ยุทธศาสตร์โลกก่อนนะฮะและต้องเข้าใจหลักยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า globalization หรือโลกาภิวัตน์คือการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับต้องเข้าใจยุทธศาสตร์ยุโรปยุทธศาสตร์ตะวันออกกลาง ยุทธศาสตร์ ฝั่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียต้องเข้าใจทั้งหมดต้องเข้าใจกรอบของมันก่อนแล้วถึงจะเข้าใจว่ายุทธศาสตร์ของประเทศไทยคืออะไร ถ้าไม่เข้าใจ ผมเรียนให้ทราบนะครับว่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละ แปลกใจสำหรับผมไม่แปลกใจในเชิงสถิติ15พฤศจิกาเห็นไหมเป๊ะเลยตามวันเวลาเป๊ะผมบอกล่วงหน้าเรื่อง15พฤศจิกาเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากและมีสิทธิ์จะโดน impeachment ด้วย สถานการณ์แบบนี้อนุทินอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะครับ ในเชิงโหราศาสตร์เนี่ยไปดูในเชิงสถิติตั้งแต่เดือนตุลาคม ถึงเดือนมกราคมเนี่ยมีโอกาสจะยุบสภาลาออกปรับรัฐมนตรีสูงมาก และตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาทุกทีในขณะที่ดวงอนุทินชาญวีรกูล นะครับ ก็อยู่ในสถานการณ์ที่แย่ นะครับไม่ดีนะที่ว่าตกต่ำพร้อมจะพ้นจากตำแหน่งในทุกเวลานะครับเอาละผมไม่บอกวิธีแล้วกันนะฮะเขาเก่งก็ปล่อยเขาทำไปผมเคยเรียนไว้นะนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคส้มพรรคแดงใครก็แล้วแต่เข้ามาบริหารยืนยันได้เลยบริหารไม่ได้ประเทศก็มีแต่ดาวลงดาวลงและผมเรียนย้ำนะอนุทินจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้แถมจะสร้างปัญหาเพิ่มโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งอนุทินจะแก้ปัญหาไม่ได้และจะสร้างปัญหาเพิ่มยืนยันฟันธง 100% ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ